ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็จะขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท จากเรื่องหนังสือของประวัติหลวงพ่อปาน แต่ว่าก็คงจะต่อเข้าไป3 เล่มได้ละมั้ง ตั้งนี้เพราะอะไรจะต่อเติมกันเรื่อย ก็อยากจะขอประกาศกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทว่าสักครั้งหนึ่ง ว่าต่อนนี้ไปก็จะขอต่อสู้กับพวกอารัชชี แต่พวกอารัชชีนี่มีหนังสือเขาก็มีการพิมพ์หนังสือออก แต่ว่าเขาอาตมานี่ไม่มีโรงพิมพ์ จะทำอะไรก็ไม่ถนัดนักข่าวสารก็แจ้งไม่ชัด ก็มันมีเครื่องพิมพ์อยู่เครื่องหนึ่ง แต่แพทย์หญิงวิวันคำนวณจิตเคยออกทุนสำรองมา แล้วก็มีบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า ช่วยกันออกมาบ้าง และเครื่องพิมพ์เครื่องนี้ก็ยังไม่ทราบไปอยู่ที่ไหนเลย ถ้ายังมีหนี้สินเท่าไหร่ ราคาก็ไปจะ 2-3 แสนนะเป็นเครื่องถ่ายภาพเอกสาร แล้วก็จัดพิมพ์เป็นเล่มได้ แต่เครื่องนี้อยู่ที่ไหนถ้าหากบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายทราบ ก็ช่วยบอกให้ทราบด้วย เพราะว่าถ้ายังเป็นหนี้สินอยู่เท่าไหร่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายท่านมีศรัทธาท่านช่วย ก็จะได้ชำระหนี้สินนี้ไปเสียหมด แล้วก็จะได้จัดพิมพ์ออกคือเรื่องอะไรที่ดีได้จัดงานพิมพ์ขึ้นให้ทันทีทันใดเพราะเวลานี้พระที่วัดคล่องตัวทุกอย่าง งานทุกอย่างเวลานี้พระรับภาระไปหมด เหลือไว้แต่งานที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทไม่ไว้วางใจในท่าน ก็เป็นเรื่องที่อาตมาจะต้องทำ เป็นอันว่างาน 100% ยังเหลือให้อาตมาทำไว้ประมาณสัก 3% เท่านั้น เขียนว่าพระที่เขาบวชในวัดนี้หนึ่งระเบียบ ก่อนที่จะมาบวชเป็นฆราวาสมาก่อน จะต้องได้มโนมยิทธิเสียก่อน เอาเจ้าพวกจังไร เขียนว่าอวดอุตริมนุสธรรมก็เชิญสิ เพราะเขาฝึกกันได้ไม่ได้หูหนวกตาบอดอย่างพวกเรานี่ คัดค้านคำสอนพระพุทธเจ้า ลืมได้ยังดูตำราไว้บ้างหรือเปล่า ว่าสุขวิปัสสโกเตวิโชชละปิญโยปริสัมพิทัปโต ลืมหูลืมตากันดูซะบ้างว่าหลักสูตรในพระพุทธศาสนานั้นมีอะไรบ้าง ติดต่อไปก็ได้ออกข่าวสายเป็นประจำเดือน ว่าใครเขาทำดีที่ไหน แล้วก็ทำอะไรบ้างในฐานะที่เป็นศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร และก็สร้างกำลังใจแก่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน และท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทก็มาทำดีกันอยู่เสมอจะได้ออกข่าวสารไว้ประจำเดือน และหรือว่าเจ้าพวกอรัชชีไม่มีความอาย หน้าด้านบวชเข้ามาเพราะหวังลาภหวังยศหวังสรรเสริญหวังสุขในโลกธรรม มันรุกรานอะไรบ้างจะได้แจ้งแก่บรรดาท่านพุทธบริษัททราบอย่าออกชื่อออก ใช้ยาออกนามสกุลออกสถานที่อยู่ออกตระกูลของมันเสร็จ จะได้รู้กันตามความจริงนิ่งๆไม่ไหวแล้ว ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะทรงตัวอยู่ไม่ได้ เวลานี้มีศัตรูรอบข้าง ยิ่งมากมาอะไรมีศัตรูมากยิ่งนิ่งก็มีศัตรู ในเมื่อมันมีศัตรูแล้วก็ต้องพูดให้มันศัตรูมันมากขึ้นจะได้รู้ว่าใครเป็นศัตรูของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทย เอามาคุยกันต่อไปตามเรื่องของหนังสือ เมื่อฉันมีศรัทธาอยากจะบวช ที่จะบวชก็ไม่ใช่เลื่อมใสในใครนะ ที่บวชนี่นะ จำไว้ดีนะว่าเวลาที่จะบวชไม่ใช่เลื่อมใสทรงเดช ก็อยากจะได้อาจารย์ที่ดีต่อวิชาความรู้ที่ต้องการเท่านั้น สิ่งที่ต้องการในการก่อนบวชคือหนึ่งอยากจะไปเที่ยวเขตนรกได้ด้วยตนเอง โดยไม่ได้ไปนั่งจ่อคอยท่านลง รายการที่สองอยากจะเที่ยวสวรรค์ว่าเขามีนางฟ้ามากแล้วก็สวยๆใช่ด้วยอีตอนนั้นมันยังเจ้าชู้อยู่นะ ไอ้เรื่องเจ้าชู้มากนี่มีประโยชน์ความจริงก็ไม่ได้ไปเจ้าชู้กับเขานะ แต่ส่วนใหญ่จริงๆเขามาเจ้าชู้กับเราเนี่ย มีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านถามว่า เขาจับผู้หญิงกันแล้วผู้หญิงร้องเสียสตังค์ แต่ว่าคาถาที่จับผู้หญิงไม่ร้องนะมีใช่ไหม ก็เลยกราบเรียนท่านบอกว่ามี แต่ไม่ได้เรียนหรอก เพราะจับใครทีไรไม่มีใครเขาร้องสักที จับทีไรก็ไม่มีใครดิ้น เป็นนั้นว่าเขาก็มีเมตตาจิต เมื่อเขามีเมตตาจิตในเราเราก็ต้องสนองความเมตตาด้วยความดีสนองเขาต่างคนต่างรักกันมันก็หมดเรื่อง สามอยากจะไปชมพรหมโลก เห็นคุณยายท่านบอกว่าหลวงพ่อปานท่านว่าเป็นดินแดนที่มีความสวยสดงดงามกว่าเมืองเทวดาเนี่ย เทวดาดีสวยมีนางฟ้าก็สวยไม่แก่ไม่เฒ่า แถมเมืองพรหมยังดีกว่า ไอ้ตัวตัณหามันก็เกิด มันเกิดอยากจะไปเที่ยวเมืองเทวดาเมืองพรหมเข้ามาอีก เมื่อเข้าไปหาหลวงพ่อปาน ไปถามท่านว่าหลวงพ่อครับ ไอ้ความรู้อย่างนี้ที่หลวงพ่อมีบ้างไหมนะ หลวงพ่อปานท่านก็บอกว่า ความรู้แบบที่แกต้องการอะไร แหมมันเป็นชั้นเตรียมประถมนะแกนะแล้วกัน เสร็จ เรานึกว่ามันเด่นเสียเต็มทีแต่มันเป็นชั้นเตรียมประถมเนี่ยไอ้เจ้าลิงเอ้ย ไอ้ลูกกูหลานกูอยากได้เท่านี้เหรอ ถามท่านผมอยากได้เท่านี้เพราะว่ามากนะครับท่านบอกโอ้ไม่เป็นเรื่องแล้วลูก ไอ้แค่นี้เป็นชั้นประถมนะ ของฉันน่ะมีมากกว่าที่แกต้องการจะอีกเยอะ ฉันสอนให้แกได้ แต่ว่าถ้าแกจะเรียนกับฉันนะ ต้องจำให้ดีนะไอ้ลูกกูหลานกูท่านว่างั้น ไอ้ลูกกูหลานกูเอ้ยท่านว่าอย่างนั้น ไอ้ข้าก็บวชมานานแปลอาจารย์เขามาเยอะเพิ่งเห็นเองนี่ตอนนั้นมันมีความต้องการอย่างข้าเอาไปเจอกันเข้าอีกแล้วไปเจอกันเข้าอีกแล้วที่ท่านก็ต้องการแบบนั้นมาก่อนอ๋อมีหน้าเรา พระต่างๆไปขอเรียนกับท่านท่านบอกโอ้ยข้าสอนแกไม่ได้หรอกข้ามีเยอะแต่ประเทศนี้มีเยอะ มีหลายสิบอาจารย์บอกไอ้ที่แกถามเนี่ยฉันมีแต่ฉันไม่สอนแกหรอก เพราะไอ้แกกับฉันมันไม่ใช่คู่ปรับกันนะท่านรู้ซะด้วย ย้อนใหม่ท่านบอกว่าถ้าคนที่จะเรียนกับฉันนะ จะต้องเรียนแบบโง่ๆนะแล้วกันเอาโง่ก็โง่ถ้าโง่ไปได้โง่รู้ได้ยอมโง่ คือไม่ทำอะไรให้เกินที่อาจารย์สั่งเห็นไหม ไม่ใช่อาจารย์สั่งว่าโอ้เห็นผีเห็นเทวดาเป็นอุปาทาน เห็นผีเห็นเทวดาเป็นโอภาสนี่มันห่วย อาจารย์แบบนี้มันห่วย เลวจริงๆไม่ได้ดูหลักสูตรในพระพุทธศาสนามีสี่อย่างสุขวิปัสสโกติวิโชชละพิญโยปฏิสัมพิทัปโต ลืมหูลืมตากันดูซะบ้างอย่ามาหลอกลวงชาวบ้านเขาหากินมันไม่เกิดประโยชน์ พระดีอย่าเดือดร้อน แต่พระชั่วก็เชิญเดือดร้อนไป เดือดร้อนก็เดือดร้อนอยู่ที่บ้านของตัวอย่าเสียเข้ามาเดือดร้อนที่วันนี้ยุ่ง คือไม่ทำอะไรให้เกินอาจารย์สั่งจำให้ดีนะ ว่านักปฏิบัติทั้งหลายเวลานี้ปฏิบัติกันมากทรงศีลห้าได้ดี สามารถทำมโนยิทธิได้ดีมากจงจำไว้ว่าคำสั่งของอาจารย์ เวลาที่เราปฏิบัติกับท่านอาจารย์นี่ไม่ใช่หมายถึงอาตมา เขาสั่งว่ายังไงเขาสอนว่ายังไงทำเบื้องต้นทำได้ไปตามแบบไหนไปได้สว่างสวัยดี ทำตามนั้นไม่ใช่ทำไปถึงบ้านแล้วก็เลิกทำไอ้ตัวระยำระยำแบบนี้มันรกที่ เพราะนั้นว่าฟังท่านแล้วฉันก็ชอบใจตามหนังสือนะชอบใจมากว่าท่านบอกให้โง่แต่โง่ได้นี่เอาตกลง ในอันดับแรกฉันก็บอกกับท่านว่าฉันกลัวผี อีตอนนี้ที่ต้องบอกกันก่อนนะมันเป็นความลับ เรื่องคนนี่ไม่เคยกลัวแต่กลัวผี เพราะผีมันมาไม่รู้ทางมาคนนี่ทำเป็นผีที่เยอะ ไอ้ที่กลัวผีก็กลัวไอ้ผีที่เราไปทำคนให้เป็นผีมันจะย่องมาเล่นงานเขา แต่ว่าฉันก็สงสัยเรื่องผีว่ามันมีจริงหรือไม่จริงเพียงใด ไอ้ตอนนั้นยังไม่เคยถูกผีหลอกเคยเจอแต่ตาด้วนเจ้าด้วนมันก็เป็นผีที่น่ารัก ก็เลยไม่คิดว่าเจ้าด้วนเป็นผีคิดว่าเจ้าด้วนเป็นเพื่อน เป็นว่าเรื่องของสัตว์นรกก็ดี เรื่องของสัตว์นรกนี่ท่านลุง นะ ท่านลุงก็ดีท่านหลวงพ่อองค์ยิ้มก็ดี แต่ฉันไม่คิดว่าเป็นผีเนี่ย ท่านลุงท่านเป็นพรหมท่านบอกว่าอย่างนั้นเป็นผีที่ไหนอ่ะ หลวงพ่อองค์ยิ้มนั่นฉันคิดว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้า ตามความรู้สึกนะ ท่านสามารถให้พิสูจน์ด้วยการภาวนาด้วยคาถาเพียง 2-3 คำการพิสูจน์คราวนั้นมีคนร่วม พิสูจน์ด้วยไม่น้อยกว่า200 คนนะ นี่เป็นอันว่าหลวงพ่อปานนะท่านใช้วิชาอันหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ เป็นหวัดมาก น่ากลัวจะบาปปากเสียนะ บาปปากเสียจมูกกับปากมันอยู่ใกล้ๆกัน ไอ้บาปจากปากมันเลยขึ้นจมูกมีน้ำมูกมาก สร้างมัน ถ้าจะบาปเพื่อสังหารอรชี เราก็พร้อมจะบาป แต่บาปประเภทนี้ไม่ไปฆ่าเขานี่ เราจะต้องต่อสู้ด้วยความเป็นจริงของพระพุทธศาสนา นั้นขออาราธนาบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ที่บวชเข้ามาแล้วเป็นพระ หรือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความเคารพในพระพุทธศาสนา ที่สามารถพิสูจน์พระพุทธศาสนาได้ตามที่ทราบเวลานี้มีอยู่ 300,000 คนเศษ ช่วยกันลุกขึ้นมากอบกู้พระพุทธศาสนา อย่าปล่อยให้เขาก็ทืบพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ห่มผ้ากาสาวพัส หรือว่าท่านที่ตั้งตัวเป็นอาจารย์สอนบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านจะมาเกาะกินบุญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยที่ปล่อยให้คนอารัชชีมีความชั่ว ทำตัวทำลายพระพุทธศาสนา ท่านจะกลายเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณของพระพุทธเจ้า และว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นที่อยู่ของท่านก็คือโลกันตนรกหรืออเวจีมหานรก ลุกก็มาช่วยกันจรรโลงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทย ให้มาตั้งกันอยู่ในความสามัคคี จะให้แตกแยกกันในความสามัคคีเรื่องของพระศาสนาประเทศไทยเราจะกลายเป็นอินเดียสมัยก่อน เอามาคุยกันต่อไปหลวงพ่อปานท่านบอกท่านสามารถจะพิสูจน์ด้วยการภาวนาคาถาเพียง4 คำลืมซะแล้วสิ คาถา4 คำท่านบอกตอนนั้นแล้วท่านก็ไม่ได้ทำเราก็ไม่ได้ทำมาอีกทำอย่างอื่นได้ก็เลยลืมไป การพิสูจน์คราวนั้นมีคนร่วมพิสูจน์ด้วยประมาณ200 คนเศษ แต่ว่าแต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ทรงศักดิ์ทางราชการ เขาถือว่าเป็นปัญญาชน ไอ้ปัญญานี่ ถ้าปัญญาไปชนบ่อยๆปัญญามันก็ยู่ปัญญามันก็ขี้เทอนะ ถือว่าเป็นคนที่มีปัญญาดีกว่า นะอย่าปัญญาเข้าไปชนเลย ถ้าปัญญาเข้าไปชนปัญญามันแหลมชนบ่อยๆความแหลมมันก็หมดไป ถ้าปัญญามันมีคมเอาคมเข้าไปชนกับของแข็งบ่อยๆไอ้คมมันก็ร่อยไปไม่ถูก เอาถือว่าเป็นคนที่มีปัญญาเป็นข้าราชการผู้สูงศักดิ์นะ เมื่อต่างคนต่างภาวนาไม่เกิน5 นาที ทุกคนก็ยอมรับว่าเห็นผีทุกคนเอาละสิ สำหรับคนอื่นนะเขาเห็นกันอย่างไรมันเป็นเรื่องของเขา เรื่องของเขาเราไม่เกี่ยว ฉันจะแอบไปรู้เรื่องคนอื่นกับเขามันก็ไม่ได้มันก็เกินพอดีตอนนั้นไม่ใช่ได้เจโตปริยญาณ แต่ความจริงถ้าจะใช้ก็เห็นจะใช้ได้แต่มันโง่นะ พอไปเที่ยวนรกได้อย่างนี้มันก็ไม่ยากไม่ต้องใช้เจโตปริยญาณ ถามหลวงพ่อยิ้มหรือว่าท่านลุงก็คงจะรู้แต่ไม่ได้ถามไม่โง่ไป ไอ้สำหรับฉันเองก็เลยเห็นผี เห็นเหมือนกันฮะ หนังสือเขาว่าเห็นมันแต่ว่าไอ้ผีนี่มันเป็นคนที่รู้จักซะส่วนใหญ่ที่เขาตายไปแล้วมันนั่งอยู่ข้างๆตัวฉัน ที่ไม่รู้จักก็มีที่รู้จักก็มีบางคนก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาเหมือนคนธรรมดาไม่เห็นเป็นผีนี่ ผีก็บอกตาโบแหกอกแลบลิ้นไอ้นั่นมันไม่ใช่มันมานั่งเป็นคนธรรมดาธรรมดา แต่ว่าผีบางคนก็สวยมาก ไอ้ผีคนสวยนี่ถ้าเป็นผู้ชายก็น่ารัก น่าชื่นชม แต่พอเป็นผีผู้หญิงสวยๆนี่ไม่อยากจะนั่งใกล้ๆตอนนั้นน่าดูน่าดู ยังเจ้าชู้กับคนไม่พอยังเจ้าชู้กับผีต่ออีก แต่ว่าผีสวยๆสาวๆนั่นดิ แกมาแกก็ยิ้มแต่มันยิ้มแปลกๆยิ้มน่ากลัว คือเป็นรอยยิ้มแบบเมตตาปราณี ไม่ใช่ยิ้มแบบหวังดีมาเป็นพัญญา ก็เลยไม่กล้าเข้าไปแตะต้องกลัวจะถูกบาทากระทบหน้าแง่เขาไม่เอาเลย ก็นั่งดูแบบสบายๆท่านก็ยิ้มสดชื่น แม้บางคนที่รู้นะ กลายเป็นแม่ไปนะ มารู้ทีหลัง ที่ยิ้มมากจริงๆเขามานั่งใกล้ๆแม้แต่งตัวสวยอร่าม ร่างกายแพรวๆไปด้วยเพชรนิลจินดา ผ้าทั้งหมดที่นุ่งที่ใส่เข้ามาไม่ใช่ผ้าธรรมดาเลย ผ้าไม่เคยเห็นพื้นเป็นสีทอง แต่แก้วเต็มไปหมดทั้งผืนผ้าโอ้โห ถ้ามานั่งใกล้แล้วก็ยิ้มสวยเอามือลูบหัวลูบหาง แม้ตอนนี้ ความรู้สึกเป็นยังไงไอ้ความรู้สึกเจ้าชู้ไม่มีกับก็เกรงบารมีของท่าน ท่านเมตตาปราณี ยังนึกในใจแม้ว่าถ้าคนนี้เป็นแม่ของเรานะ เราก็เลิกมีเมียละ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าแม่สวยกว่าเมียเนี่ยไอ้ที่ก็เป็นเท่าสาวที่ไปเจอมามันไม่สวยเท่านี้ ถ้าเรามีแม่อย่างนี้ก็ไม่ใช่เอาแม่มาทำเมีย นั่งชมความงามของแม่ดีกว่าไปยุ่งกับคนอื่น โดยเคารพท่านด้วยท่านสวยด้วยท่านดีด้วยท่านชื่นน่าชื่นใจ ว่ากันไปเป็นว่าฉันไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนตอนนั้นตามหนังสือนะ บางรายก็สวยที่จนอยากเห็นอยู่บ่อยๆเห็นไหม เมื่อทุกคนยอมรับว่าเห็นท่านก็เลยเทศเรื่องสวรรค์ หลวงพ่อปานท่านก็บรรยายเรื่องสวรรค์เป็นอุปาทานน้ำเปล่าและไอเสือ ไอ้เสือที่เทศที่พูดน่ะว่าเรื่องสวรรค์เป็นอุปาทานเนี่ยเรื่องนี้เป็นอุปาทานหรือเปล่าทำไว้ซะมั่งนะ จำไว้เสียบ้างว่าหลักสูตรในพระพุทธศาสนามีสุขวิปัสสโกติวิโชชละพิญโยปฏิสัมภิทัปโต อยากจะสอนชาวบ้านเขาศึกษาให้มันครบ อย่าไปนั่งเป็นมิจฉาทิฏฐิและทำชาวบ้านที่เขาเคารพนับถือคิดว่าตัวดีเป็นมิจฉาทิฏฐิไปด้วยจะชวนคนนรก เป็นนั้นท่านเลยเทศเรื่องสวรรค์แหมว่าซะไพเราะเพราะพริ้ง เวลานั้นจิตใจของเรามันก็สดชื่นอยู่แล้วมีธรรมปีติ และทุกคนก็มีสภาพเป็นแบบนั้นพอท่านพูดถึงเรื่องสวรรค์ชั้นไหนภาพมันก็ปรากฏ แม้ตอนนี้ใจชักลิงโลด แล้วต่อมาถึงเทศเรื่องนรกนี่ใจโบเลย ใจโบตอนไหนท่านบอกว่าไอ้คนเจ้าชู้นี่นะ ต้องมาอยู่ที่สภาพคนต้นงิ้ว ท่านพูดแล้วท่านก็ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มแล้วก็ชายตามาทางฉันแล้วก็ไอ้เพื่อน แล้วก็ทางน้าแล้วก็ไปอีกหลายคน แปลว่าทุกคนตอนนั้นพอเลิกแล้วมาคุยกันบอกแหมตอนพูดเรื่องตรงนี้แล้วใจมันเต้นตึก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  คิดว่ากูนะคงจะมีสมบัติมีสวนมากคือต้นงิ้ว ต่อมาท่านก็พูดถึงพรหมโอ้โหต้องพูดถึงพรหมดิ ชื่นใจแจ่มใสภาพของพรหมสะพรั่ง แล้วต่อมาท่านก็พูดถึงนิพพาน ตอนนิพพานนี้ไม่บรรยาย เป็นความสดชื่นเรื่องนิพพานบอกไม่ถูก แต่ว่านิพพานมีสภาวะหรืออะไรนั่นเนี่ยมันเรื่องของคนที่จะพึงรู้กัน ถ้าหูหนวกตาบอดใจด้าน หน้าด้าน และไม่สนใจคำสอนพระพุทธเจ้าคัดค้านพระพุทธเจ้าเรื่องนิพพานจะไปรู้ได้ยังไง นิพพานนี่ถ้าจะรู้กันจริงๆไม่สงสัย จะต้องหนึ่งอย่างน้อยศึกษาในด้านของวิชาสาม หรืออภิญญาหกหรือในด้านของปฏิสัมภิทาญาณ แล้วก็จิตเข้าสู่โคตรภูญาณจะเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันตอนนี้สภาวะพระนิพพานจะเป็นยังไงเลิกสงสัยเห็นชัด ไม่ต้องมานั่งเดาๆคัดค้านพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกบอกว่านิพพานมีสภาพไม่สูญ แต่ไอ้ใครมันเป็นคนเขียนตำราให้เขาอ่านกันว่านิพพานศูนย์ เอา ยาพิสูจน์ด้วยตำราเก่งจริงๆพิสูจน์ก็ด้วยการปฏิบัติในด้านของวิชาสามอภิญญาหก ใครเก่งจริงก็เชิญพิสูจน์ ถ้าไม่สามารถจะทำได้พูดตามตำราจะ ทำหนังสือด่าต่อไป หรือว่าจะออกเสียงด่าต่อไปไอ้ที่ด่านี่ไม่ได้มีเจตนาโกรธ จะให้รู้สำนึกว่ายังโง่เง่าเต่าตุนอยู่ คำสอนของพระพุทธเจ้ามีแต่ว่าไม่ปฏิบัติตาม ใช้ความรู้ที่เลวทรามของตนเข้าไปใช้บอกว่านี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วต่อไปเราก็จะรู้จักกันจะไปอันดับไหนไม่แปลกเพราะพระมันมีอย่างเดียวคือศีลสมาธิปัญญา เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งไม่เปรียบไม่แปลก ตำแหน่งมีเพื่อให้ทำงานแต่ไม่ทำงาน วินัยมีคนผิดวินัยไม่ชำระตามนั้นไม่ลงโทษ พระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์มีไม่ลงโทษ กฎมหาเถรสมาคมมีเขาทำผิดไม่ลงโทษ และก็พวกท่านน่ะมันจะมีศักดิ์ศรีอะไร นอกจากความเลวทรามมีฐานะเป็นสัตว์นรกเท่านั้น เป็นว่าท่านทำให้เห็นได้หมดคราวนี้ฉันกับเพื่อนนะ ฉันกับเพื่อนฉันก็เป็นยอดนักเบ่งด้วยกัน ก็เกิดอยากจะเห็นสวรรค์ขึ้นมาทันที ไม่อยากเห็นไม่ใช่อยากเห็นอยากไป เมื่ออยากเห็นนั้นก็ไม่ใช่อยากจะเล่าไม่ใช่อยากอะไรเขาเล่ากันต่อๆกันมา และเมื่ออยากเห็นสวรรค์มันไม่พอเห็นเงาเงาเข้ามาแล้วนี่ เห็นก็เป็นเงาอนุภาพของท่านน่าคิดเห็นชัดแต่อยากจะไปสวรรค์นั่นหนังสือบอกจะเห็นสวรรค์ตอนนั้นมันป่วย และพระก็ชอบเทศว่าบนสวรรค์มีนางฟ้ามากกว่าเทวดา เทวดาหนึ่งมีนางฟ้านับเป็นพันๆน่าสงสารนางฟ้านะแกจะเหงาเจ้าโอกาสไปเป็นเพื่อนคุยกับแกอย่าไปสวรรค์ไม่จะเห็น ในหนังสือเขียนตอนนั้นกำลังป่วยมาก อยากจะไปเป็นเพื่อนนางฟ้าแต่นั่งคิดอยู่โอ้ แต่ว่าเพื่อนมนุษย์ที่เป็นสาวตัวต่อตัวนี่เราก็แย่ แต่ว่าบังเอิญไปเป็นเทวดามีนางฟ้าตั้งพันนี่น่ากลัวมันจะตายก่อนเห็นเขาตายก่อนแน่ เพราะนั้นว่าตามหนังสือไอ้คนเราลงมีใจเลวสิอย่าง มันก็เลวหมดทั้งตัวนี่ว่าตัวเองนะ เขาเขียนกรรมฐานกันเพื่อพระนิพพาน แต่ว่าเขาเรียนกรรมฐานกันเพื่อพระนิพพาน แต่ฉันก็อยากจะเรียนกรรมฐานเพื่อไปเป็นผัวของนางฟ้าเนี่ยโอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เร็วดีมาก อารมณ์อย่างนี้ก็ถ้ายังไม่ว่าเลวนะ ก็คงจะหาคนประเภทใดที่เลวกว่านี้มันไม่มีอีกแล้ว จะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้นะบางทีจะมีไม่มีจะมีก็ได้นะว่าไม่ได้เวลานี้เงามันออกมาแล้วนี่ไม่จะมีแต่เงาแต่เสียงออกมาด้วย แต่ยังไม่พบตัวกันชัดๆแต่พบตัวกันชัดๆเมื่อไรก็เมื่อนั้นแหละ อีตอนนี้ว่ากันแน่นะบอกประกาศกันให้ทราบด้วยนะ ว่าเป็นเสียงก็เป็นเสียงเป็นหนังสือก็เป็นหนังสือถ้าพบตัวกันเมื่อไรก็เมื่อนั้นแหละ จะได้รู้กันว่าไอ้การที่จะไว้หน้าไอ้คนทรยศต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กับปวงชนชาวไทยนะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างแน่ๆนะเกรงซะด้วย ถามว่าจะไปท้าตีท้าต่อยโถ่ เวลานี้เดินยังไม่ไหวแต่ว่าจะชี้หน้าถ่ายรูปเอาไว้ ว่าไอ้จังไรคนนี้เป็นคนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทย สร้างให้คนแตกกันด้วยความเข้าใจผิดเรื่องของศาสนา เอาว่ากันตามหนังสือต่อไปเมื่อท่านเทศจบท่านก็ถามว่าใครอยากเห็นสวรรค์ พรหมโลกนิพพานบ้าง ฉันกับเพื่อนเกลออีกสามยกมือเพื่อก่อนเพื่อน ท่านเห็นเข้าท่านก็บอกว่า แล้วกวักมือเข้าไปหาแต่ความจริงคำว่าอยากเห็นคืออยากไปพบขึ้นไปนะไม่ใช่เห็นเขียนสือพลาดไปตอนนั้นป่วย ท่านก็อยากถามท่านก็ถามว่าอยากไปจริงๆเลย เกรียนนะว่าอยากเกรียนครับนะแล้วก็อยากไป ท่านบอกว่าสำหรับคณะของเธอสี่คนนี้ เรียนได้และก็ได้ผลมากเกินความคาดหมาย จะเรียนไหม เมื่อท่านว่าคณะของเราพร้อมที่จะเรียน ถ้าไปได้ก็พร้อมกันเลยยกมือกราบ เรียนครับ แต่บอกว่าฉันขอรับเธอเป็นศิษย์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเอาละสิมานะนี่เขาจะบวชกันแบบนี้ แต่ได้ว่าถ้าเธอจะเรียนกับฉันนะ เพื่อเอาดีต้องเรียนกันอย่างคนโง่นะ อย่าเสือกฉลาด คือว่าถ้าฉันสอนแบบไหนต้องทำอย่างนั้นโดยเฉพาะนะ รักษากำลังใจให้มันอยู่ตามจุดนั้นอย่าสายไป เธอจะต้องทำ และก็ต้องคิดเท่าที่ฉันบอกเท่านั้น ดีเหมือนกัน การเรียนเอาดีต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันเอาเราสิมันตอนนี้เพิ่งรู้พระพุทธเจ้าท่านจะบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไปนำคณะเรายอมตายดีกว่าถ้าไม่ได้ผลแน่เห็นไหม นักปฏิบัติทุกคนฟังแล้วก็จำไว้นะ ว่าถ้าเราจะเรียนเอาดีเราจะยอมตายดีกว่าไม่ได้ผล หรือว่ายอมตายดีกว่าฝ่าฝืนคำสั่งครูบาอาจารย์ แต่มันไม่ยากเพราะในตอนนั้นมีความรู้สึกว่าคำว่าไม่สามารถจะไม่มีในชีวิต นี่เวลาคิดมาตั้งแต่เด็กรุ่มร่ามรุ่มร่ามทำให้ระบบต่างๆที่เกี่ยววิทยาศาสตร์แต่ไม่ได้เรียน ทำสำเร็จไปได้หลายอย่างจนขั้นขโมยกระแสไฟฟ้าเราใช้ได้ เห็นแสงไฟฟ้าอยู่ที่ไหนไกลพอตายเห็นได้เราขโมยแสงได้ใช้ได้ทันที แต่ว่าวิชานี้ไม่สอนต่อให้ใครเพราะเป็นพระมันบาปอรบรรดาท่านพุทธบริษัท วันนี้ว่าไปว่ามาก็บอกแล้วบอกว่าบันทึกเสียงนี่มันจะโตถ้าหากว่ามันไม่ป่วยมากหนังสือเล่มนี้ก็คงจะเป็นสัก3 เล่ม เป็นนั้นว่าวันนี้ก็หมดเวลาแล้วธรรมดาท่านพุทธบริษัทก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี